วันนี้วันพระ พลังบุญแรงเป็นพิเศษ เปิดฟังคลิปนี้เพื่อเชื่อมพลังบุญกับเทวดาประจำตัว ให้ท่านเปิดทางแห่งความสำเร็จ การเงิน การงาน และโชคลาภทุกด้าน ฟังแล้วดวงเปิดอย่างไว เงินทองหลั่งไหล โชคดีเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว พลังบุญหนุนนำให้ทุกสิ่งสำเร็จง่ายขึ้น เปิดฟังวันนี้เพื่อรับพรใหญ่ เปลี่ยนพลังชีวิต และดึงดูดความมั่งคั่งจากแปดทิศเข้าหาตัวคุณ ขอให้โชคดีตลอดสัปดาห์นี้ สาธุ วันนี้เป็นวันพระ วันที่ฟ้าเปิด วันที่บุญเปิด และวันที่เทวดาทุกทิศจะแผ่เมตตาให้กับผู้ที่เปิดใจรับพลังบุญ ขอให้ขณะนี้ที่คุณกำลังฟังเสียงนี้ พลัง